สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะฮะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปตี World Boss ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย มันแปลกมาก เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอะไรเพื่อนๆก็คงยังไม่เห็นนะ มันเข้ามาที่เซิร์ฟเอเชีย นะ ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่า อืม เพื่อนๆก็คงอยากตีกันได้คะแนนสูงๆใช่ไหมงั้นวันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคละกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก่อนไปเข้าหน้า World Boss นะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมเจ้า buff ตัวนี้นะฮะ อืม buff ตัวนี้เอา มาจากไหนนะครับ ก็เข้าไปตรงกิลแล้วก็ปราสาทกิลนะครับ บอกต้องให้หัวกิลหรือรองหัวกิลกดเท่านั้นนะฮะ อันแรกนะ อืม บอกหัวกิลว่าขอ เป็นอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเปลี่ยนได้ตลอดทั้งวันนะ อืม หัวกิลก็คงน่าจะเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนใครที่เป็นหัวกิลอย่างผมเนี่ยก็สบายไปเลยนะ <laughs> แอบเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ โอเค อ่า เข้ามาที่สงครามบอสนะครับผมก็เราก็จะเจอ รัชทายาททมิฬนะฮะ วันนี้ผมตีได้สี่ล้านเก้านะ อยู่ที่อันดับสามสิบหกเลยนะครับ อืม ตอนนี้มันเช้าอยู่ด้วยแหละนะ ก็เดี๋ยวหลังเย็นๆก็คงล่วงไปนะ ไหนว่ามีปะเนี่ย นี่ครับ อยู่อันดับสิบสามของวันนะฮะ ก็ ค่อนข้างเป็นแต้มที่น่าพอใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าตัวนี้มันโหดยังไงนะครับ เริ่มต้นกันที่ไอ้นี่ก่อนเลย strategy guide นะครับผมก็ ไอ้เจ้านี่เนี่ยมีถึงห้า skill เลยนะครับ skill แรกเนี่ยคือมันจะ buff ให้ตัวเองมีการสะท้อนได้นะครับ แล้วก็เวลาเรายิงเนี่ยเราจะโดนสะท้อนแล้วยังยิงเบาอีกนะครับ ก็ skill นี้เนี่ย สิบ turn นะ คุณจะเร่งไม่ได้นะครับ คุณต้องมาลบ buff นะครับ โอเค skill ที่สองนะ skill ยิง ก็คือ จะสร้างความเสียหายกายภาพห้าเป้านะครับ แล้วก็ทะลุ buff แล้วก็ยังเพิ่ม cooldown นะ และยังตาบอดอีก อือหือ แบบนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งบอดทั้งเพิ่ม cooldown เนี่ย skill ถัดมานะฮะ ยิงปืนไฟนะ ก็ skill หมู่ห้าเป้านะครับ แล้วก็ทะลุ buff แล้วก็ยัง ติดเผาไหม้อีกสองนาทีสอง turn นะครับ จะพูดว่าสองนาทีเฉย <laughs> โอเค ต่อไปครับ ปิดฉากการโจมตีนะครับ skill นี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงนะฮะ คือ เหมือนพอมันใส่เราแล้วเนี่ย พอ turn ไหลไปเนี่ย เราก็จะตายเลยนะครับ เออ คล้ายๆกับเดทนะ อืม เหมือนผมเคยโดนอยู่ แต่ว่ามัน ยังไงเราก็ยืนอยู่ถึงห้านาทีอยู่แล้วฮะ ถ้าเราควบคุมได้นะครับ skill สุดท้ายนะเป็น skill buff เหมือนกันนะครับเพิ่มป้องกัน ก็คือถ้าเขาใช้ skill นี้เนี่ยเราจะตีไม่เข้าเลยนะฮะ ทั้งหมดสิบ turn ด้วยกัน ฉะนั้นเราต้องลบ buff เท่านั้นนะฮะ buff เนี่ยมีสอง buff นะ อืม ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเหมือนตามนี้หมดเลย ยกเว้นตัวหลังนะเป็นจูพี่นั่นเองนะครับ โอเค มาดูของกันหน่อยฮะ เริ่มต้นที่ตัว damage หลักสุดแสบนะครับ ผมใส่อาวุธบอสจุดอ่อนนะครับ กับอาวุธอาอาวุธของ อี เอ็ม นะ ความเร็วนั่นเอง แล้วก็ใส่เลือดกับตอบโต้นะ ยังบวกไม่เสร็จเลยเห็นไหม แล้วก็ ประดับเนี่ยเป็น crit damage แล้วก็เสริม def เข้าไปนะครับ เออ ส่วน gem เนี่ยเป็นดูดเลือด แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็ crit damage นะครับ โอเคเนาะ ถัดมาเอเรียลครับผม เอเรียลเนี่ย แทบมันคือไม่ได้บวกอะไรเลยนะ แต่ว่าใส่สองเร็วสองเลือดนะฮะ แล้วก็อัญมณีก็เป็น อ่า crit rate แล้วก็ crit damage แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะครับ อ่ะ ข้ามตัวไป อ่า ราเชลนะครับผม ราเชลผมใส่เป็นเร็วกับจุดอ่อนนะ แล้วก็ใส่เลือดกับบล็อกนะครับ ประดับเนี่ย crit damage นะฮะ เพราะว่าใช้กับตัวอื่นด้วยนะ เออ skill ล่างเนี่ยมันค่อนข้างแรงครับกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็อัญมณีเป็นจุดอ่อนดูดเลือด แล้วก็ อ่า crit damage นะครับ ถัดมา S ครับผม ก็ใส่เป็นสองเร็ว สองเลือด อ่ะไม่ใช่เลือดกับบล็อกนะครับ เบลอละ แล้วก็แหวนวอยชิลนะครับผม อัญมณีเป็น เพิ่ม damage บล็อก แล้วก็ดูดเลือดนะฮะ เน้นถึกนะครับ เอส ผมเนี่ย ต่อมาอู่ชงนะครับผม ผมใส่เป็น crit กับเร็ว แล้วก็เลือดเลือดนะครับ อัญมณีมีชิ้นเดียวเท่านั้นคือดูดเลือดนั่นเองนะครับ อ่า เรามาดู passive ก่อนนะฮะ passive เนี่ยเน้นเป็น damage นะฮะ ก็ลอกผมไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความเร็วเนาะ โอเค ตามนี้นะครับผม passive อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงหน้าที่ของแต่ละตัวนะครับ จูพี่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็น damage หลัก นะ ราเชลเนี่ยก็ แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวเอามาเป่านกไฟนั่นเองนะฮะ อืม ทุก world boss นะ แล้วก็แถมยังมี skill ล่างที่เป็น damage รองได้ด้วยนะฮะ crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ S นะครับผม ก็ S เนี่ยมี skill สับเป้าเดียวนะครับ ที่ทำให้โดนแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนซีกเลย อืม ก็ ถามว่าทำไมไม่ใช้ซีกนะครับผม ในทีมนี้เนี่ยเรามีตัวเพิ่ม crit rate อยู่แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แล้วก็ skill บนที่สับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของซีกเนี่ย ไม่มีเวลาได้ใช้เลยนะครับ อืม ฉะนั้น S ที่เป็นตัวพิเศษและมีค่า status สูงกว่าเนี่ยก็ น่าจะดีกว่า แต่สำหรับใครที่มีซีก เลเวลสูงกว่าเอสเนี่ย ผมว่าซีกก็ดี มันไม่ค่อยต่างนะครับ โอเค แต่ว่า เรามีเจ้านี่ครับ เอเรียลนะ เพิ่ม crit rate ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมากกว่าซีกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจ้านี่เนี่ยมีหน้าที่คือ อ่า กันตาบอดนะครับ แล้วก็ลบ buff ศัตรู เท่านั้นไม่พอนะฮะ ยังมี buff damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะฮะ ให้อัศวินทั้งทีมนะครับ และยัง reset cooldown ทั้งทีมอีกด้วยนะฮะ นั่นก็เป็น skill Awake ของเอเรียลนั่นเองนะครับ แต่ตัวที่สำคัญกว่าเอเรียลที่ทุกคนต้องมีนะครับ คือเจ้าอู่ชงเนี่ยครับ ตอนเข้ามาแรกๆได้แบบไม่มีใครปั้นเลยนะ แล้วก็เพิ่งมาปั้นกันตอนที่มันกัน cooldown ได้นะครับผม นี่ครับ กัน cooldown กัน stun นะครับ ในจุดนี้เนี่ยเราจะเอามากัน cooldown อย่างเดียวเลย แล้วก็ skill ล่างนะครับ ที่เอาไว้ลบ buff ได้ด้วยนะ ฉะนั้น เราต้องช่วยกันลบ buff นะ อย่างที่ผมดูไปเนี่ย มันมีสอง buff ถูกไหมเออ ฉะนั้นอูชงเนี่ยควรมีที่สุดแล้วนะ ส่วนตำแหน่งเอเรียลเนี่ย ถ้าใครไปอยากประหยัดหินเนี่ย ก็ใช้เป็นพวกสไปซ์หรือเอลิเซียก็ได้นะฮะ อืม มันกันได้อยู่นะครับ ไม่เร็ว เพราะว่าเอลิเซียเนี่ยมันมีกันเพิ่มอีกสองครั้งใช่ไหม skill Awake เออ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ใช้เป็นจูซี่นะครับผม ใครที่มีริเชลหรือว่าเดรอน เดโร เออ เนี่ยจะโอเคมากๆเลยนะครับ อืม โอเคก็จบไปแล้วฮะกับการแนะนำทีม นะ ต่างๆที่กะของการลงเอรัชทายาทเนี่ย นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะ ลงไอ้เจ้านี่ยังไงนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ เอาละ ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าของบอสนะครับ ผมก็จะเจอไอ้หน้ารอยืนอยู่บนประตูนะครับ เราก็ต้องทำการนกไฟมัน เดี๋ยวมันตีเราแรงครับ skill นี้นะครับเป็นการ buff ให้มันสะท้อนได้นะครับ แล้วก็เราจะยิงมันเบาลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ skill นี้ ห้าเป้านะครับ หายห่วง ไม่มีอะไรครับ มันใช้รอบเดียวนะ skill เมื่อกี้ ผมลองเล่นมาหลายรอบแล้ว ผมก็จะใช้ skill บนเลยนะครับ ของจูปี้เลย ไม่รอช้า ยิงเลย ใครจะใช้ skill ล่างก่อนก็ได้นะ ผมว่า มันก็ พอๆกันอะเออ ไม่รู้นะ เพราะว่าบอสตัวนี้ turn มันไหลไวนะครับ ก็ลองดู ผมลองทั้งสองแบบแล้วผมชอบแบบยิงอันบนมากกว่านะครับ เนี่ยครับ เวลามันปล่อยลูกเนี่ย คือหมดไปหนึ่ง turn แล้ว ฉะนั้นเราสังเกตได้นะครับ ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ โอเค เอเรียล buff โอเคครับ นี่ครับผม buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อย่างนี้เราลบด้วยนะครับ มัน buff อีกแล้วนะ คิวล่างอูชงเนี่ยลบได้นะครับ อย่างที่บอกไป สับไปครับ สับไป ยิงดูเท่าไหร่ อืม สี่หกหกแปด ศูนย์สามด้วย <laughs> นี่ครับ ยิงปกติคิดอกละแสนนะฮะ สับไปครับ เดี๋ยวมันหมดนะ ยิง โอเคครับ สวยงาม อืม เดทไม่เด้งเลยอะ กิวล่างลาเชลนะครับ จะได้ใช้ไหม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับ ใส่คี damage มันก็แรงอยู่ใช่ไหม เนี่ยครับ มันปล่อยมาอีกแล้ว เราก็ต้อง buff ต่อ คิวนี้แรงมากนะ ถ้าไม่มีนกไฟเนี่ย ตาย ยกโขงเลย <laughs> ตายจริงๆนะฮะ โอเค buff ไปฮะ โอ้ มันใช้ skill นี้นะ คือต้านทาน damage ทุกอย่าง สิบ turn ก็ต้องลบอีก ตัวนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ คือต้องลบบ่อยเนี่ย มาอีกแล้ว โอ้ buff อะไรกันเยอะแยะ เนี่ยมันทำให้เราเสียแต้มช่วงที่เราต้องมานั่งลบเนี่ยครับ ยิงไปนะฮะ เอ้ย สามล้านละ ยิง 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 ยิงไป ยิงต่อเนื่องครับ ไม่หยุดไม่หย่อนฮะ ยิงต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไป อืม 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 โอ้ย บอสมันไอ้นี่นะฮะ ห้านาทีแล้วนะ ฉะนั้นเราไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรแล้ว มันไม่ทันแล้วครับ ก็ลุ้น คือ เนี่ยครับ ถ้าเจอ skill นี้เนี่ยจบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า แบบยังพอมีความหวังนะ บางทีมันไม่ได้ใช้ skill ไอ้แลบลิ้นพ่นไฟนะครับ เราก็จะยังรอดแล้วมายิงต่อได้นะ ถึงหกนาทีเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมได้สี่ล้านเก้าเนี่ย เออ ผมรอดไปถึงหกนาทีเลยนะฮะ แล้วก็ได้ยิงอย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ย เห็นไหม เลยห้านาทีไปเราก็ยังทำ damage ได้อยู่นะครับ เนี่ย ยิงไปเลยฮะ ยิงต่ออีก skill นึงเนี่ย ก่อนหกนาที โอเคครับ เพราะว่าถ้าหกนาทีมันจะตีแรงมากๆครับ รอบนี้เนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะ เนี่ย ไม่มีลบ buff แล้ว ทำอะไรไม่ได้ฮะ ทำ damage ไปเลยครับ สุดๆไปเลย อืม จิ้มไป เรียบร้อยครับ skill นี้ ตายแน่นอนครับ เป็นแสน อื้อ โอ้โห ดูเลขครับ โอเค ยังเหลือลาเชล เหลือทำไมมัน buff buff แล้วนะครับ เราก็ตีไม่เข้าแล้ว นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมว่าถ้าเกิดดวงดีๆเนี่ย อันนี้คือดวงแย่แล้วนะ อืม ผมว่าดวงดีๆเนี่ยเราจะ เล่นไปถึงห้าล้านได้เลยนะครับ แต่ว่าผมยัง ความสามารถไม่พอ <laughs> เออ เพื่อนๆคนไหนเก่งๆกว่าผมเนี่ยลอง เอาไปใช้ดูนะครับผม ก็การตีบอสเนี่ยผมก็ เนี่ยครับ ก็ถามเพื่อนๆเนี่ยที่เก่งๆมาฮะ นี่วันนี้ได้ที่สองเลยนะ แต่ก็ยังแพ้พี่บิ๊กอยู่ <laughs> พี่บิ๊กเนี่ยเขามีดาบบอสสองอันนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง เอาเทคนิคผมไปใช้ดูนะครับ อืม ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับผม ก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ผมจะได้ทำคลิป ออกมาอีกเยอะๆนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
Take my aim.